เพื่อนๆจะพามาซ่อมทีวี Samsung รุ่น LA32B450C4 อาการขึ้นไฟแดงนะเพื่อนๆนะเห็นไหม ไม่ต้องดูฝาหลังก็ได้นะรุ่นก็ตามที่บอกนี่แหละนี่เห็นไหม ไฟแดงเหมือนอยู่ในสภาวะ standby นะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ ไฟแดงอยู่มันจะโชว์อยู่ตรงหน้านะอันนี้อยู่ด้านหลัง เรากดปุ่ม standby ตัวนี้นะ power standby กดแล้วก็เฉยๆนะ คือเครื่องไม่ติด backlight ไม่ติดก็แดงค้างนะเพื่อนๆวิธีแยกอาการเสียนะเพื่อนๆอาการแบบนี้ เสียอยู่ในส่วน เมนบอร์ดก็ได้นะเพื่อนๆนะ เสียอยู่ในส่วน supply ก็ได้ วิธีแยกอาการเสีย ถอด ตัวนี้ออกเลยนะเพื่อนๆนะสายไฟที่จาก supply ที่เชื่อมมาหา เมนบอร์ดนะเพื่อนๆ ถอดออกเลย จะถอดฝั่งนี้หรือฝั่ง supply ก็ได้เอาถอดตรงนี้แล้วรอดูตรงรูนี้มี แสงสว่างที่ backlight มันจะติดขึ้นมา Samsung จะ ทำอย่างนี้นะครับวิธีแยกอาการเสีย ถ้ามีแสง backlight ติดขึ้นมาตรงรูนี้นะตรงรูนี้นะก็แสดงว่า supply ปกติ ที่เหลือก็คือเมนบอร์ดอ้าวเดี๋ยวเราจะถอดเลยนะเพื่อนๆดูไปด้วยกันเลยนะ ดูไปด้วยกันเลย ให้สังเกตตรงรูนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวถอดเลยนะ นี่เสียบไฟรอแล้วนะ ชึกนั่นเห็นไหมเพื่อนๆตรงรูที่ว่าเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ย มีแสงส่องขึ้นมาแล้ว มีแสงส่องขึ้นมาแล้ว นี่ นั่นชัดเจนเลยทีเนี้ย เรารู้แล้วว่าเมนบอร์ดมีปัญหา ที่เหลือก็คือ supply ตัวนี้ไม่เป็นไรกับ backlight ติดนะเพื่อนนะ เราจะหาเมนบอร์ดมาเปลี่ยนลองดูนะเพื่อนนะเพราะว่า เรากดปุ่มแล้ว มันเหมือนไม่ได้กดปุ่ม standby นะมันค้างแดงค้างอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเมนบอร์ดมันเสียนะเพื่อนนะเราแยกออกมาเรารู้แล้วว่าเมนบอร์ดเสียจะหามาเปลี่ยนลองดู สรุปว่าเมนบอร์ด ของเรายังหาไม่มีนะครับเพื่อนๆ <coughs> แต่ฟันธงได้เลยนะอาการแบบนี้มันไม่มีอะไรแล้ว เช็คตาม step นี่เมนบอร์ดมีตั้งเยอะตั้งแยะนี่ ก็คือไม่มี ก็ สรุปให้เพื่อนๆเป็นแนวทางนะ ครับเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ ก็สรุปว่าเมนบอร์ดเสียแน่นอน ถึงเราจะไม่มีเมนบอร์ดใส่ให้เห็นใส่ให้ดูว่า มีภาพบอกก็เรารู้แล้วอาการแบบนี้วิธีแนวทางสำหรับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับวิธีตรวจเช็คแยกอาการเสีย